สวัสดีค่ะ ใครมองหา Ceramic self ligating bracket ที่คลิปแข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็หน้าตาสวยรวมไปถึงนะคะ ตัวคลิปเองหรือว่าตัว bracket เองเนี่ยมันมี undercut ให้สามารถที่จะเกี่ยว attachment ได้ง่ายนะคะ เกี่ยวยางได้นะคะ สามารถที่จะมาดูตัวนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า ZipC เป็นของประเทศอิตาลีนะคะ วันนี้พามาดูวิธีการเปิดปิดใช้ Explorer ได้เลยนะคะ วางขนานกับหน้าบานแล้วก็เปิดง่ายๆเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้ opening tools เฉพาะของเขานะคะ ก็สามารถใช้ Explorer ที่คลินิกได้เลยนะคะ การเปิดง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็การปิดเราก็แค่กดลวดลงไปนะคะ แล้วก็ใช้ wire guard นะคะ ตัวนี้เป็นเซรามิกสัญชาติอิตาลีที่เป็น interactive phase ค่ะ ก็คือจะเป็น passive หรือแรงเบามากนะคะ เมื่อช่วง leveling alignment แล้วก็ active เมื่อลวดมีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะ leveling alignment นะคะ ได้รวดเร็ว แล้วก็รวมไปถึงเมื่อเราต้องการ friction ในช่วงของ stage ถัดไปก็สามารถเป็น interactive ได้ค่ะ